สวัสดีครับนะครับพบกับติวสอบกพราชการนะครับกับครูก้าน วันนี้ในหัวข้อเรื่องนะครับลำดับแล้วก็อนุกรมนะครับโจทย์ข้อนี้ครับเขาให้ 9 ให้ 10 11 12นะครับไปเรื่อยๆครับจนถึง 18 จงหาผลรวมนะครับของลำดับนี้นะครับผลรวมก็คือเอาลำดับทั้งหมดที่เขาให้มาครับนำมาบวกกันนะครับข้อนี้จริงๆไม่ยากนะครับแต่ให้ลองดูแนวก่อนว่าจะทำยังไงได้บ้าง แน่นอนครับ 9 10 11 12 จนถึง 18 ถ้าเราจะหาผลบวกก็คือเฮ้ยก็บวกกันไปเรื่อยๆนะครับใครที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยทำยังไงก็บวกครับบวกไปเรื่อยๆจะบวกถูกหรือเปล่าหรือว่าเลขมันเยอะแค่ไหนอันนี้ก็อยู่ที่เราแล้วนะครับอ่ะลองมาเขียนก่อนนะครับมีอะไรบ้าง มี 9 มี 10นะครับ11นะครับ12นะครับ13นะครับผมขออนุญาตเขียนข้างล่างนะครับเป็น14 15 16 17นะครับ18นะครับนะใครไม่รู้วิธีนะครับก็บวกกันไปเลยได้นะครับ10 ตัวเองนะครับง่ายๆแต่ถ้าใครรู้วิธีนะครับเราสามารถจับคู่กันได้นะครับเพราะว่าเลขมันห่างกันเป็นแบบอะไรครับเป็นแบบแพทเทิร์นนะครับเราลองมาดูที่ผมเขียนอย่างนี้เพราะอะไรเพราะ13บวก14ได้เท่าไหร่ครับได้27 12กับ15ก็ได้เท่าไหร่ครับได้27 11กับ16ก็ได้27เห็นอะไรไหม10กับ17ก็ได้27นะครับ9กับ18ก็ได้เท่าไหร่ครับ27เพราะนั้น27มีทั้งหมดกี่ตัวครับมีทั้งหมด5ตัวก็เอา27คูณอะไรเลยครับคูณ5ได้เท่าไหร่เอ่ยนะครับนี่คือคำตอบเลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องบวกกัน10ตัวนะครับมันอาจจะเลขมันอาจจะเยอะมากกว่านี้นะครับในโจทย์บางข้ออาจจะเป็น20ตัว100ตัวแล้วแต่นะครับแต่ถ้าเราจับคู่แบบนี้ได้จบครับเพราะนั้น27ครับนำมาคูณ5ข้อนี้จึงตอบที่เท่าไหร่ครับ135นั่นเองโอเคไหมโอเคไหมแต่จริงๆมันมีสูตรนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมสอนเพิ่มอีกทีหนึ่งในเรื่องของอนุกรมนะครับไม่รู้จำกันได้ไหมนะครับเราจะใช้สูตรคำว่า Sn นะครับผมขออนุญาตเขียนข้างบนนะครับเท่ากับอะไรครับ n ส่วน2นะครับคูณกับ a 1บวก an เดี๋ยวสูตรตรงนี้นะครับผมจะมีทำหนังสือออกมาด้วยนะครับที่ผมเคยบอกเนาะเป็นหนังสือสรุปสูตรนะครับจะสรุปสูตรทั้งหมดเลยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยโจทย์แนวนี้ใช้สูตรอะไรได้บ้าง n ในที่นี้คืออะไรครับ n คือจำนวนตัวนะครับ9ถึง18มีทั้งหมดกี่ตัวครับ10ตัวนะครับเพราะนั้นเราสามารถหาอะไรได้ครับก็ n ส่วน2ก็คืออะไรครับ10ส่วน2นั่นเอง a 1ครับคือเลขตัวแรกคือ9นะครับ an เลขตัวสุดท้ายคือ18นะครับ10ส่วน2ได้5ครับ9บวก18ได้เท่าไหร่ครับ9บวก18ได้27เห็นไหมครับมันตรงกับ5คูณ27พอดีนะครับก็คือตอบ135เหมือนกันนะครับเพราะนั้นถ้าเลขมันเยอะเป็น100ตัวเป็นพันตัวจบครับเราหาจำนวนตัวให้เจอนะครับหารด้วย2แล้วก็เอาเลขตัวแรกกับเลขตัวสุดท้ายครับก็คือ a 1กับ an นั่นแหละนำมาบวกกันครับจบเลยเห็นไหมเห็นไหมเพราะนั้นถ้าเราได้สูตรง่ายครับถ้าไม่ได้สูตรก็มันทำได้แหละแต่มันอาจจะช้าหน่อยแล้วเราต้องรอบคอบนะครับไม่งั้นเราอาจจะบวกผิดตัวหนึ่งก็คือจบเลย โอเคไหมเพราะนั้นไปฝึกดูนะครับ สูตรนะเดี๋ยวผมค่อยๆเอามาลงนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะออกหนังสือสรุปทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามรายละเอียดแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ